ธรรมะนำทาง สติสร้างปัญญา เมตตานำโชค สติคือแสงสว่าง ปัญญาคือหนทาง เมตตาคือสะพาน เชื่อมสู่ความสุขและโชคดีด้วยธรรมะนำชีวิตความเจริญย่อมเกิดขึ้นทุกย่างก้าว หลักธรรมทางพุทธศาสนาที่ช่วยเปิดโชคชะตาและเสริมสติปัญญา อาจเป็นหลักธรรมเช่น อิทธิบาท 4 ทางแห่งความสำเร็จ ได้แก่ ฉันทะ ความพอใจ วิริยะ ความพากเพียร จิตตะ ความเอาใจใส่ วิมังสา การพิจารณาไตร่ตรอง บุญกิริยาวัตถุ 3 ทางแห่งการสร้างบุญ ทาน การให้ ศีล การรักษาศีล ภาวนา การเจริญสติปัญญา มงคล 38 แนวทางแห่งความเป็นมงคล เช่น การคบหาบัณฑิต การบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ การมีสติและปัญญา โชคชะตาและปัญญาเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาได้ผ่านการปฏิบัติธรรม เพราะในพุทธศาสนาเชื่อว่าความสำเร็จและโชคลาภเกิดจากกรรม การกระทำไม่ใช่แค่ดวง ดังนั้นถ้าเราต้องการเปิดโชคชะตาและเสริมสติปัญญาควรปฏิบัติตามหลักธรรมดังนี้ 1. อิทธิบาท 4 หลักแห่งความสำเร็จ ฉันทะมีความรักในสิ่งที่ทำทำด้วยใจที่ดี วิริยะขยันอดทนไม่ยอมแพ้ จิตตมีสมาธิตั้งใจทำให้ดี วิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาทดลองและปรับปรุง การปฏิบัติตามอิทธิบาท 4 ทำให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น ไม่ใช่พึ่งโชคอย่างเดียว 2. บุญกิริยาวัตถุ 3 ทางแห่งบุญเสริมโชคลาภ ทานการให้ทำให้จิตใจเป็นสุขส่งผลให้ดึงดูดสิ่งดีๆ ศีลรักษาศีล 5 ช่วยให้ชีวิตสงบไร้อุปสรรค ภาวนาฝึกสมาธิและสติทำให้ปัญญาเฉียบแหลม บุญจากการให้รักษาศีลและภาวนาจะช่วยปรับพลังงานชีวิตให้ดีขึ้นดึงดูดโอกาสและโชคลาภ 3. มงคล 38 แนวทางชีวิตที่เป็นมงคล คบหาบัณฑิตอยู่ใกล้คนดีคนมีปัญญาจะช่วยให้ชีวิตก้าวหน้า ไม่คบคนพาลหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้ชีวิตตกต่ำ ทำงานสุจริตใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ โชคลาภจะมาจากความถูกต้อง มีสติปัญญาฝึกคิดดีทำดีพูดดี 4. ฝึกสมาธิและสติช่วยเปิดปัญญาและโชคชะตา นั่งสมาธิวันละ 10-15 นาทีช่วยให้จิตใจสงบ ฝึกสติในชีวิตประจำวันเช่นกินอย่างมีสติทำงานอย่างมีสติ สวดมนต์เช่นบทพาหุมหากาหรือพระคาถาชิน บัญชรช่วยเสริมโชคและสติปัญญา โชคชะตาและปัญญาไม่ได้เกิดจากดวงแต่เกิดจากกรรมการปฏิบัติธรรม และการฝึกจิตถ้าอยากเปิดโชคชะตาและเสริมปัญญา ควร คิดดีทำดีพูดดี ขยันอดทนใช้ปัญญา ทำบุญรักษาศีล ภาวนา มีสติและฝึกสมาธิ เมื่อทำสิ่งเหล่านี้เป็นนิสัยชีวิตจะมีโชคดีเองโดยธรรมชาติ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดอำนวยพรให้คุณเจริญด้วยโชคลาภ สติปัญญาและความสำเร็จ ขอให้คุณมีปัญญาแจ่มใส คิดสิ่งใดก็สำเร็จลุล่วง ขอให้โชคดีมีชัยเจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน ขอให้มีสติสมาธิปัญญานำพาชีวิตไปสู่ความสุข ขอให้พบเจอแต่กัลยาณมิตร คนดีที่ช่วยส่งเสริมชีวิต ขอให้ทุกสิ่งที่คุณปรารถนาเป็นไปด้วยบุญกุศลและความตั้งใจ สาธุขอให้สำเร็จทุกประการ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาโลกนี้ ขออวยพรให้คุณมีโชคลาภวาสนา หนุนส่งชีวิตให้ก้าวหน้า ขอให้มีสติปัญญาเฉียบแหลมมองเห็นโอกาสดีๆ ในทุกสถานการณ์ ขอให้มีพลังใจเข้มแข็งฝ่าฟันอุปสรรคไปสู่ความสำเร็จ ขอให้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ขอให้ชีวิตเจริญด้วยบุญบารมี สุขกายสุขใจ ไร้ทุกโศกโรคภัย ขอให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาด้วยบุญกุศลที่ท่านสั่งสมมา สาธุขอให้สำเร็จทุกประการ ขออำนาจแห่งพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาโลกนี้ โปรดอำนวยพรให้ท่านผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ประสบแต่ความสุขความเจริญในทุกประการ ขอให้ชีวิตของท่านเต็มเปี่ยมด้วยโชคลาภวาสนา หากมีอุปสรรคใด ขอให้คลี่คลายไปด้วยบุญบารมี ขอให้เส้นทางที่เดินเต็มไปด้วยโอกาสและความสำเร็จประสบโชคดีทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้ท่านมีสติปัญญาเฉียบแหลม รู้เท่าทันทุกเหตุการณ์ ใช้ปัญญานำพาชีวิตไปสู่ทางที่ถูกต้อง ไม่หลงไปในสิ่งที่เป็นอกุศล ขอให้มีปัญญาในการคิดพิจารณา ตัดสินใจเลือกหนทางที่ดีเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ขอให้ท่านมีพลังใจที่เข้มแข็ง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค มีความอดทนวิริยะอุตสาหะ ในการทำสิ่งที่ดีมีความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างชีวิตที่มั่นคง และรุ่งเรือง ขอให้หัวใจของท่านหนักแน่น ไม่หวั่นไหวต่อปัญหาที่เกิดขึ้น แต่สามารถใช้ปัญญาแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่น ขอให้ท่านมีกัลยาณมิตรที่ดีพบเจอแต่ผู้คนที่จริงใจคอยสนับสนุน และช่วยเหลือกันด้วยความบริสุทธิ์ใจขอให้ห่างไกลจากคนพาลคนที่คิดร้ายหรือคนที่นำพาความเดือดร้อน มาให้ขอให้ท่านอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้าทั้งทางด้านความรู้การงานและจิตใจ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานธุรกิจ การศึกษาหรือเรื่องราว ในชีวิตส่วนตัวขอให้มีความมั่นคง และเจริญก้าวหน้าในทุกด้าน ขอให้สิ่งที่ท่านมุ่งหวังสมปรารถนาโดยเร็ววันด้วยบุญกุศลที่ท่านได้กระทำมาทั้งในอดีต และปัจจุบัน ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งทางกายและใจขอให้มีพลังในการดำเนินชีวิต มีความสุขสงบภายในจิตใจปลอดจากความทุกข์ความเศร้าหมอง ขอให้มีรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะในทุกๆวัน สุดท้ายนี้ขอให้บุญกุศลที่ท่านได้สร้างมาปกปักรักษาท่าน ให้อยู่เย็น เป็นสุขดลบันดาลให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ และขอให้ท่านเป็นผู้มีปัญญารู้จักการให้รู้จักความเมตตา รู้จักการใช้ชีวิตอย่างมีสติและปัญญา ขอให้ความโชคดีและความสุขอยู่กับท่านตลอดไป สาธุขอให้สำเร็จทุกประการ ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดอำนวยพรให้ท่านมีโชคมีลาภ มีสติปัญญาแจ่มใส มีพลังใจที่มั่นคง และประสบความสำเร็จในทุกประการ ในโลกนี้โชคลาภและความสำเร็จมิใช่เพียงสิ่งที่เกิดจากดวงชะตา แต่ล้วนเป็นผลจากกรรมและการกระทำของเราเอง พระพุทธองค์ทรงสอนว่า กรรมเป็นเครื่องชี้นำชีวิต หากเราสร้างเหตุที่ดีผลย่อมดีตามมา ดังนั้นหากปรารถนาโชคดีและปัญญา เราต้องเริ่มต้นจากการกระทำของตนเองสร้างบุญสร้างบารมีและดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญา อำนาจของบุญและคุณธรรมในการเปิดโชคชะตา ขอให้ท่านเป็นผู้ที่มีทานบารมี หมั่นให้ หมั่นแบ่งปัน ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ เพราะการให้เป็นหลักฐานของโชคลาภทานที่ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ย่อมนำมาซึ่งความมั่งคั่งทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้ท่านเป็นผู้มีศีลเป็นเครื่องคุ้มครองศีล เป็นเกราะป้องกันชีวิตจากสิ่งไม่ดีรักษาศีลไว้ชีวิตจะรุ่งเรือง ปราศจากอุปสรรค ศีลที่ดีจะนำพามิตรที่ดีโอกาสที่ดีและความเจริญมาให้ ขอให้ท่านเป็นผู้มีภาวนาเป็นที่พึ่ง ฝึกสมาธิและสติปัญญา เพราะสมาธิทำให้จิตมั่นคงปัญญาทำให้มองเห็นหนทางแห่งความสำเร็จ ขอให้ท่านมีจิตสงบรู้จักไตร่ตรองรู้จักใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา และดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้อง อำนาจของความเพียรและสติปัญญาในการนำพาชีวิต ขอให้ท่านมีอิทธิบาทสี่เป็นแนวทาง มีฉันทะคือรักในสิ่งที่ทำทำด้วยใจที่มุ่งมั่น มีวิริยะคือขยันไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค มีจิตตะคือเอาใจใส่ตั้งมั่นในเป้าหมาย มีวิมังสาคือใช้ปัญญาไตร่ตรอง ทดลองและพัฒนาตนเอง เมื่อมีอิทธิบาทสี่เป็นเครื่องนำทาง ชีวิตย่อมมีความก้าวหน้า สำเร็จได้โดยไม่ต้องพึ่งโชคชะตาเพียงอย่างเดียว ขอให้ท่านเป็นผู้ที่คิดดี พูดดี ทำดี เพราะกรรมดีจะเป็นพลังที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิต หมั่นคิดบวก พูดในสิ่งที่เป็นมงคล และทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ขอให้ท่านมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ และสถานการณ์เพราะสติเป็นรากฐานของปัญญา เมื่อมีสติปัญญา ย่อมเกิด เมื่อมีปัญญาชีวิตย่อมเจริญรุ่งเรือง ไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์หรือสิ่งยั่วยุที่นำไปสู่ความผิดพลาด หากต้องการเปิดโชคชะตาและเสริมสติปัญญา ท่านต้องเริ่มจากตนเอง หมั่นสร้างบุญ สร้างกุศลด้วยทาน ศีล ภาวนา ใช้หลักอิทธิบาทสี่ในการทำงานและดำเนินชีวิต มีสติและปัญญาเป็นเครื่องนำทาง คิดดี พูดดี ทำดี แล้วพลังบวกจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ขยัน อดทน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ขอให้โชคลาภ วาสนาและปัญญาอันเฉียบแหลม จงบังเกิดแก่ท่าน ขอให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ขอให้มีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้บุญกุศลที่สร้างมานำพาชีวิตไปสู่ความรุ่งเรือง และสงบสุขตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุขอให้สำเร็จทุกประการ